สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำกระทงนะคะ จาก สับปะรดค่ะ เป็นกระทงแบ่งกันกินกับปลาอีกนะคะ เรากินด้านใน เนี่ยค่ะ ทำจากสับปะรดค่ะ ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องดีมากค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะได้สับปะรดมา เราก็มาตัดขั้วนทางก้นมันนี่นะคะ ตัดขั้วน ออก เสร็จแล้วก็ตัดด้านบนหัวจุกมันออกนะคะ แล้วก็ นี่ใช้มีดเล็กๆ คว้านเอาเนื้อมันนะคะ ออกใส่จานเอาไว้นะคะ แม่ครูก็เอาไปลอยให้ดูนะคะ ไปลอยน้ำให้ดู เดี๋ยว นี่นะคะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องค่ะ เนื้อที่เราเอาออกมานะคะ เอามาซอยซอย เตรียมขนมจีน นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ พอดีแม่ครูอยากจะกินขนมจีนซาวน้ำนะคะ ก็มีขนมจีนนะคะ มีสับปะรด มีถั่ว ซอย ถั่วงอก กุ้งแห้ง นะคะ มีน้ำกะทิ พริกป่น พริกสด หอมกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วน้ำปลาน้ำตาลเอามาปรุงเองอีกต่างหากนะคะ ก็ สบายสบายใจยามอยู่บ้านต้านโควิด กินขนมจีนซาวน้ำ จากการทำกระทง จากสับปะรดนะคะ ก็หวังว่าพวกเราจะได้อีกไอเดียหนึ่งสำหรับการทำกระทงรักโลก นะคะ ย่อยสลายง่าย แบ่งกันกิน คนกินข้างในปลากินข้างนอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ช่อดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่ต้องใช้ตะปูหรือว่า อะไรแม็กหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ เพียงแต่เอาดอกไม้มาจัดๆนะคะ หวังว่าทุกคน คงจะมีความสุขกับการลอยกระทงปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ